น้ำเป็นน้ำปิ๊ดปิ๊ดน้ำปิ๊ดปิ๊ด ได้ไหมลูก
บีบมะนาวเนี่ยดีเล็ก
อ่า น้องอิ๋วเก่งเว้ย
โอ้โหสาวไทยเก่งจัง
เอาแรงเยอะๆแรงเยอะ
สาวไทยเก่งจังเลย
ๆแรงเยอะ
น้องอิ๋วเก่งเว้ยบีบมะนาวเว้ย
บีบลูกบีบเขาเก่งเก่ง น้ำนาวปิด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 
พอแล้วพอแล้ว
นี่หนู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 ใส่นี่หนูหนูใส่นี่ลูก ใส่นี่เลยบีบใส่นี่จะได้ทิ้งไปทีเดียวเลยลูกนะ ไว้ตรงนี้นะคะ
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากช่วยกันช่วยกัน
ดูบีบแป๊บเดียวด้วย
เออช่วยกัน
เก่งจังเลย
เว้ยไปนั่งอยู่บนรถนู่นน่ะ
โหนิดเดียวตัวนี้ บีบเก่งบีบเก่ง เอาใส่ทีละสองนี่น้องอิ๋ว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่ทีหลัง
อ่า
ดันดัน
เก่งเก่งเก่ง
น้ำมันไม่ปิด
ใช้ได้ใช้ได้
แม่อามเที่ยวนี้กี่โลแม่อาม
ค่ะ
40
กิโลหมู
หมูสับเหรอ
ไม่เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวมันเล่นโทรศัพท์แบตหมดแล้วนะ
ให้เล่นก่อนเถอะจะได้ไม่ช้า
ฟังเพลงใหญ่เลย ไม่เดินมาเอาข้าวเลยข้าวหายไปไหน
ล้างให้สะอาดนะ
มันเหม็นที่ฟันเหรอ
ไม่ถูก
ใช่พี่จะเติมอะไร
ไม่
บ้านเดียวกันไม่ได้ว่างั้น มือแขนแขน
แต่บุญคน
หม้อใหญ่พอก่อนพอก่อนพอก่อน
บุญคน
อันนี้หลุด อันนี้หลุดครับ เอายัน
อันเอาอันไหนไม่รู้ว่าฉันหยิบอันใหญ่ๆมาแล้วฉันไม่เอาเล็ก
ครับอันนี้เล็กอันนี้ใหญ่
ใส่เล็กแล้วใส่ในนี้แล้วใส่ในนี้แล้ว
อันนี้หม้อเบอร์80แล้วนี่ ฮะ60หรือ80รุ่น60ใช่เหรอ
แต่ผมว่ามันมีใหญ่กว่านี้นะ
อืม
นู่นจาน ลองดู ไม่เคยเหมือนกันนะนี่
ฮะ
เป็นงานแรกก็นี่
แค่คนแค่คน
เป็นงานแรกเลยทำแบบนี้
หมูกิโลเอง
พ่อครัวคนชลบุรีครับ
ครับ
คนนี้ครับคนชลบุรี
แต่ตอนนั้นก็มันก็หลุดนะ เรากินให้หมดอ่ะ
โอ้
ไอ้นี่ใส่พริกไปถุงเดียว
โอ้นี่พริกถุงเดียว
ที่ใส่ไปนี่ถุงเดียวไม่เผ็ดเลยไง มันต้องให้เผ็ดหน่อยละ
อะไรเนี่ยแม่หยกทำถูกไหมเนี่ย
อะ
ผมก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร คนไปเรื่อยก่อนชิมความเปรี้ยวดูก่อน
ไม่น้อยเอานี้ไปตีให้หน่อย เนี่ยตีตอกให้หน่อย เรียกเขาร้อน เฮ้ย
อร่อยอร่อย แล้วจริงๆมันชอบมันขโมยกินได้แล้วดูเนี่ย เนี่ยพวกเรา เออไปได้
อ้าว
นั่นเอาไหม
เนี่ย
เอาไหม อันนี้มันแข็ง อยู่พี่ประมวล
ฮะ
มันด้วย แค่คน
นี่
ป้าม้วนไปทางโต๊ะจีนป้าม้วนก็เก่ง
คนจากข้างล่าง
ครับ
เนี่ยได้เลย
เดี๋ยวข้าวคั่วมันน้อยไปหน่อย
โลเดียวได้นะ เออเอามาเดี๋ยว ความจริงเราต้อง2 โลใช่ไหม
อืมใช่เพราะหมูมันเยอะ
เนี่ย
ทีนี้พอน้ำเวลาน้ำมันเยอะแล้วมันไม่แห้งไง
ทีหลัง เราจะได้เอามา2 โล
พอน้ำเยอะแล้วมันไม่แห้ง
แต่พี่ป่นโลนึงพอปะนะ
พี่ปวนพอ
โล
เวลามันมีน้ำอ่ะเวลามีข้าวคั่วใส่เข้าไปน้ำจะได้แห้ง ไม่งั้นมันไม่น้ำ
ได้เลยเอาไว้2 โลทีหลังข้าวคั่ว สุดยอดประมวลแค่นี้ก็น่ากินแล้ว
อันนี้ก็หอมแล้ว
หอมนะ
แค่นี้ก็หอมแล้ว ครับ แค่นี้ก็น่ากินแล้วเนอะ
เป็นไงรสชาติ เหมือนกับที่
ปรุงเอง
โอ้
อร่อยแล้ว
สีสันสีสัน
ปรุงเองก็อร่อยเองนะคะ
เอานี่แม่ครัวโต๊ะจีนนะเนี่ย
แม่ครัวโต๊ะจีน
นี่
ไปโต๊ะจีนทุกวันไปโต๊ะ
เป็นอย่างไรครับ
ชิม
จีนทุก
ฮะ
กันหลายๆคน
วัน โต๊ะจีนทุกวัน
แม่ครัวโต๊ะจีน
ชิมกันหลายๆคนอ่ะ
อันนี้หลุดอีกแล้วไม่น้อย
จ้างมาโดยเฉพาะ
ชิมกันหลายๆคน
อ่ะ
น้ำด้วย
ชิมหลายๆคนชิม
อร่อยอร่อยไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
กินน้ำด้วย
อร่อยอย่างเดียว
เดี๋ยวนะ
กินไหม
นี่ถ้าใส่ข้าวคั่วไปน้ำจะแห้งไง ทีนี้น้ำมันมีไงข้าวคั่วมันน้อย
อร่อยแล้วอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยใช้ได้
ต้องใส่อีกไหม
ไม่ต้องใช้ได้เลยใช้ได้แล้วเนี่ย
ต้องใส่นี่อีกไหม เหรอ อ่อนหน่อยไหมถ้าอ่อนหน่อยก็ใส่อีกหน่อยได้ใส่หมดเลยได้
คุกไม่น้อย
อ่ะ
กินดิ
ไปล้าง
อร่อยอร่อย
หลุดอีกแล้ว
ว่าถ้ามันอ่อนเค็มอ่อนเปรี้ยวก็ใส่น้ำให้หมดเลย
ใส่ไหนไหมคะให้ไหน
ก็หนูว่าใส่ไม่คม
อะ
ใส่ไหนนะ
ใส่อีกได้นะเนี่ย
แล้วคุณลองชิมดิ
กินแล้วข้าวได้เค็มหน่อย
ครับผม
นะ
ไม่เปรี้ยวมากหรอก
นะใส่หมดเลยนะ
ใส่อีกใส่เลยถือว่าอร่อยเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนี่ย
เดี๋ยวนะ
หรือลอง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ละมัน
เผ็ด
เดี๋ยวคนกันนี้คนกันนี้คนข้างล่างข้างบนโดน
แป๊บ
กินกับข้าวแล้วมันจะได้พอดีไงให้
แป๊บเดี๋ยว
ใช่ใช่
มันเค็มหน่อยใช่ไหมอ้าว
เอา
เรียบร้อย
นี่
โอเค
เลย
จบข่าวเลย
จบข่าวจบทีนี้ถ้าอ่อนเค็มก็พอแล้วไม่มีอะไรหมดละ
ไม่มีหมด
หมดเลือดแต่น้ำปลาอย่างเดียว นี่เลือดแต่น้ำปลาอย่างเดียวหมด
ชูรสดีเก็บไว้ อร่อยมาก
จะพอดีแล้วทีนี้จะพอดีมาห้าดูนะ ครอบครัวคนชลบุรีครับ
เขากลายเป็นเจ๊แล้ว ครอบครัวเขากลายเป็นเจ๊
พอดีเลย
มันเจลแล้วครับ
พอดีเลย
ทำไมป้าหัวพอดีป่ะ
กินกับข้าวพอดีเลยเนี่ย
เห็นไหม3 โมงเลยเห็นไหมแค่ชั่วโมงเดียว
ถ้ากินตรงนี้นะก็จะเค็มไปหน่อยถ้ากินกับข้าวจะพอดีอ่ะมาช่วยลอง
3 โมงครึ่งเขาก็มารอกันแล้ว
ชิมนะ เอามาช่วยลองชิมไป
ครับครับ
หนูลองชิมน้ำ
โอ้ ชิมมา
จะพอดีจะพอดีจะพอดี
ชิมจนอิ่มแล้ว
ชิมเหมือนจริงครับชิมเหมือนจริง
ให้พ่อ
เอามา
ให้ พ่อครัวชิมดู
เนี่ยแล้วจะพอดีถ้ากินกับข้าวใช่ไหม
ไม่ยกไม่ยกครับไม่ยก
แม่ยก
อ่ะ นี่ไม่ยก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 
ไม่ยกลองชิมลอง
ชิมดิ
ไม่ยก
ใช้ได้ไหมโอเคนะสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว นะมันเค็มหน่อยแต่ว่าเรากินกับข้าวพอดีนะ
ใช่ใช่
เป็นไง
ต้องมีน้ำนิดหน่อย
อร่อยครับอร่อย
อร่อย
อร่อยเนี่ยอร่อย
พวกมันน้อยมันเลยมีน้ำไง
หนูล่าง
พอดีเลย
นี่แหละน้ำนี่แหละ
เยอะกว่านี้
อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้ามันแห้งไปมันก็ไม่อร่อย
การันตีการันตี ไหนแม่อามชิมเนี่ย
ชิมแล้วชิมแล้วแม่อามชิมแล้วอร่อยมาก
ขาดไปอย่างครับ ขาด ข้าวเหนียวครับ
ขาข้าวเหนียว
ขาดข้าวเหนียวครับ
ชิมกันเองเลยพวกเราอะนะ
ครับ
อร่อยอร่อย
ข้าวเหนียว
ดูน้ำดิดูน้ำดิ
อร่อยน้ำ
โอ้โหดูน้ำดิ
อร่อยมาก
เออต้องทำแบบนี้ดีเนาะ
อันนี้
เนาะ
เก็บไว้นะ
ไม่ผมไม่
ครอบครัวเก็บไว้ทำอะไรก็
ครับ
อันนี้สูตรโต๊ะจีนนะเนี่ย
ครับ
นี่สูตรโต๊ะจีนนะเนี่ย
ครับผมไม่เคยทำเหมือนกันครับ
อันนี้แม่ครัวโต๊ะจีน
ครับ
ใช่ค่ะไปโต๊ะจีนทุกวัน
แม่ครัวโต๊ะจีนวันนี้เลยไม่ให้ไปให้มานี่
ครับ ปรุงแบบ
เออ
อันนี้ปรุงแบบเร็วๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่โต๊ะจีนก็ต้องทำแบบนี้แหละ400โต๊ะอะไปที
รวบรัด
เออ
ออกเป็นอย่างๆ
ออกเป็นใช่อย่างๆเลยโต๊ะจีนนะ
หนึ่งอย่างหนึ่ง
เออ
ครับ
เก่ง
แม่ครัวโต๊ะจีน
อันนี้ก็เอา
ครัวโต๊ะจีน
พามาพิเศษเลย
ครับนี่โอ้โห
อร่อยมากดูสีสันดิ
อืม
น้ำปลาสองขวดครึ่ง
แล้ว
สุดยอด
ตักจ่ายแบบไหนครับไม่เคยจ่าย
ฮะ
ตักจ่ายแบบไหนยกไปทั้งหม้อเลย
เดี๋ยวเรายกไปทั้งหม้อเลยไปตั้งบนนั้นเลย
ครับ
พอเวลาเขาตักข้าวเสร็จก็ตักนี่ใส่ข้าวเลยตักใส่เลยกระบอกไงเดี๋ยวยกไปหมดนี่เลย
อ๋อครับ อันนี้ก็
เปลี่ยนหม้อหรือเอาหม้อนี้เลย
นะ
ใหญ่ไปไหม กระบวย มัน
เล็กๆก็ได้พอเล็กๆก็พอ
เอาตะหลิวตักนี่
เดี๋ยว
มีกระบวยเล็ก
กระบวยเล็ก
เดี๋ยวเปียกเขา
เดี๋ยว
เอากระบวย
ตักเอง
ๆกระบวยตะแกรง
ตะหลิวเล็ก
น่าอยู่ที่แม่อยู่ที่แม่
กระบวยตะแกรงเล็กๆอันนี้ที่แม่นั่นนะ
ๆแล้วก็กระบวยเล็ก
อยู่ที่แม่ครับผม
อันนี้มันใหญ่ไปล้างเก็บ
ครับ ครับล้างเก็บเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเปียกเขาตักเอง
ครับ
เดี๋ยวเปียกมา
รอ
ใช่ใช่ใช่
ดูหม้อนะ
นี่แหละต้องอย่างนี้แหละ
ทีแรกก็กลัวมันจะเค็มนะพอ
ดูหม้อเบลอเลย
ใช่ใช่
ใส่เข้าไปพอดีเลยเนี่ย
ไม่เค็มไม่เค็มอร่อย
กินกับข้าวพอดีอ่ะ
ไม่เค็มอร่อย
ใช่
สุดยอดเลย
สุดยอดอร่อยด้วย
สีน่ากินด้วย
ใส่หม้ออย่างนี้เลย เอาให้เต็มที่ไปเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ๋อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ